สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องสุขภาพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องที่สำคัญมาก ๆสำหรับพยาบาลไตเทียมโดยเฉพาะเลยค่ะ นั่นคือการเฝ้าระวังอุณหภูมิเลือด ระหว่างการฟอกเลือดค่ะ เรื่องนี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่จริง ๆ แล้วเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ ภาวะความดันโลหิตต่ำระหว่างฟอกเลือด หรือ intradialytic hypertension ที่เราเรียกสั้นๆว่า IDH เนี่ยครับ ที่เราเจอได้บ่อยๆประมาณ 20-30%ของการฟอกเลือดเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับการจัดการอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมนี่แหละครับ เป้าหมายการคุยวันนี้คืออยากให้เราเข้าใจง่าย ๆ ว่า อุณหภูมิร่างกายคนไข้ฟอกเลือดเนี่ยต่างจากคนทั่วไปยังไง แล้วการฟอกเลือดมันส่งผลต่ออุณหภูมิยังไง แล้วเราจะจัดการอุณหภูมิน้ำยาฟอกเลือด หรือ dialysate temperature เนี่ย แล้วก็การใช้เครื่องมืออย่าง Blood Temperature Monitor หรือ BTM ให้เป็นประโยชน์ที่สุดในการดูแลคนไข้ ลดปัญหานี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เริ่มกันที่คำถามพื้นฐานเลยนะคะ ที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจแบบเดิมๆว่า อุณหภูมิร่างกายปกติที่เราท่องกันว่า 37 องศาเซลเซียสเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นเป๊ะๆไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ แล้วไอเดียเรื่อง 37 องศาเนี่ยมาจากการศึกษาเก่าแก่มากตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 นู่นเลย แต่ว่าการศึกษาใหม่ ๆ ที่เครื่องมือวัดแม่นยำขึ้น ก็พบว่าค่าเฉลี่ยอุณหภูมิแกนกลางร่างกายหรือ core body temperature ที่เราเรียก CBT เนี่ยในผู้ใหญ่ปกติมักจะต่ำกว่านั้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 36.8 องศา แล้วก็ไม่ใช่ค่าคงที่ด้วยนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตามรอบวัน
อ๋อ มีขึ้นลงด้วย
ใช่ครับ ตอนเช้าจะต่ำหน่อย บ่ายๆค่ำๆก็จะสูงขึ้น แล้วก็อาจจะต่างกันไปตามเพศหรือปัจจัยอื่น ๆ ได้อีกครับ
แล้วที่สำคัญกว่านั้นสำหรับคนไข้ฟอกเลือดล่ะคะ อุณหภูมิเขาเหมือนคนปกติไหมคะ
จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะมีข้อมูลชี้ว่าคนไข้ฟอกเลือดส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่อุณหภูมิร่างกายจะต่ำกว่าคนปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อาจจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 36.5 องศา หรือบางทีก็ต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำ เกือบครึ่งหนึ่งของคนไข้มีอุณหภูมิก่อนฟอกเลือดต่ำกว่า 36.5 องศา สาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะมาจากภาวะไตวายเรื้อรังเอง หรือยูเรเมียที่ส่งผลต่อการควบคุมอุณหภูมิครับ
โอ้โห แสดงว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยความคิดว่าเออคนไข้มีอุณหภูมิ 37 องศา ก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปตั้งแต่แรกเลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลย เพราะถ้าเราตั้งต้นด้วยความเข้าใจผิด การตั้งค่าต่างๆ ในการฟอกเลือด โดยเฉพาะอุณหภูมิน้ำยา ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับคนไข้คนนั้นจริง ๆ ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องจำคือ คนไข้ฟอกเลือดส่วนใหญ่ มักจะมีอุณหภูมิพื้นฐานต่ำกว่า 37 องศาครับ
เข้าใจประเด็นเรื่องอุณหภูมิพื้นฐานแล้วค่ะ ทีนี้ร่างกายเรามีวิธีควบคุมอุณหภูมิที่ว่านี้ยังไงบ้างคะ
แบบง่ายๆเลยคือระบบประสาทอัตโนมัติครับ โดยเฉพาะระบบซิมพาเทติก มันจะคอยสั่งการให้หลอดเลือดที่ผิวหนัง หดตัวหรือ vasoconstriction หรือขยายตัว vasodilation เพื่อปรับการระบายความร้อน
ค่ะ
ถ้าเรา ร้อน หลอดเลือดผิวหนังก็จะขยายตัว เพื่อให้เลือดไหลไปที่ผิวหนังเยอะๆ แล้วก็ระบายความร้อนออกไป
อ๋อ
แต่ถ้าเราหนาว หลอดเลือดก็จะหดตัว เพื่อเก็บความร้อนไว้ในร่างกายครับ
แล้วการฟอกเลือดโดยเฉพาะการดึงน้ำหรือ ultrafiltration ที่เราเรียก UF เนี่ย มันเข้าไปกวนระบบนี้ยังไงคะ ถึงทำให้เกิดปัญหา IDH ได้
ครับ การดึงน้ำ UF เนี่ย มันทำให้ปริมาณเลือดในร่างกายลดลง หรือเกิด hypovolemia ร่างกายก็จะพยายามรักษาความดันไว้ โดยสั่งให้หลอดเลือดส่วนปลาย โดยเฉพาะที่ผิวหนังหดตัวครับ หรือเกิด peripheral vasoconstriction เพื่อดันเลือดกลับเข้าส่วนกลาง
อ๋อ เพื่อพยุงความดัน
ใช่ครับ ผลดีคือช่วยพยุงความดันไว้ได้ระดับหนึ่ง แต่ผลข้างเคียงที่ตามมาคือ
คืออะไรคะ
คือ การระบายความร้อนมันลดลงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอหลอดเลือดที่ผิวหนังหดตัว การระบายความร้อนออกจากแกนกลางร่างกายก็น้อยลง
ถูกต้องครับ ในขณะที่ร่างกายยังมีการผลิตความร้อนอยู่ตลอดเวลาจากกระบวนการเผาผลาญต่างๆ หรือเมตาบอลิซึม แถมการฟอกเลือดเองก็อาจจะกระตุ้นให้เมตาบอลิซึมเพิ่มขึ้นนิดหน่อยด้วย ผลลัพธ์ก็คือความร้อนมันถูกกักไว้ในร่างกายครับทำให้อุณหภูมิแกนกลางหรือ CBT เนี่ยค่อยๆ สูงขึ้น นี่คือแนวคิดที่เรียกว่า volume hypothesis of heat accumulation ครับ
หมายความว่าแค่การดึงน้ำก็ทำให้คนไข้ร้อนขึ้นได้เอง แม้ว่าเราจะไม่ได้ให้ความร้อนอะไรเพิ่มเข้าไปเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ แล้วปัญหาคือร่างกายเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการระบายความร้อนมากกว่าการรักษาปริมาตรเลือดนิดหน่อย พอ CBT สูงขึ้นถึงจุดหนึ่ง ซึ่งเป็น critical threshold เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นแค่ 0.3 ถึง 0.5 องศาเท่านั้นเองนะครับ
แค่นิดเดียวเองนะคะ
ครับ ร่างกายจะสั่งการแบบอัตโนมัติเลย ให้หลอดเลือดที่ผิวหนังขยายตัวทันที หรือเกิด reflex skin vasodilation เพื่อระบายความร้อนออก
อ้าว แล้วทีนี้พอหลอดเลือดขยายตัวพร้อมๆ กับที่ปริมาณเลือดก็น้อยอยู่แล้วจากการดึงน้ำมันก็เลย
ความดันก็ตกสิครับ เพราะความต้านทานในหลอดเลือดส่วนปลายมันลดลงฮวบฮาบเลย เลือดไหลกลับหัวใจไม่ทันทำให้เกิด IDH ได้ง่าย ๆ เลย โดยเฉพาะในคนไข้ที่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับว่าทำไมการควบคุมอุณหภูมิระหว่างฟอกเลือดถึงสำคัญมาก แค่เปลี่ยนแปลงนิดเดียวก็ส่งผลกระทบได้มากจริง ๆ
ฟังดูแล้วการตั้งอุณหภูมิน้ำยาไดอะลิเซตนี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยสิคะ เดิมทีเราอาจจะเคยชินกับการตั้งไว้ที่ 37 องศา หรือบางทีก็เท่ากับอุณหภูมิที่วัดได้จากคนไข้ก่อนฟอกเลือด แบบนี้มันพอไหมคะ
จากที่เราคุยกันมาจะเห็นว่าการตั้ง T-dial เท่ากับ CBT คนไข้ หรือแม้แต่ 37 องศาเนี่ย มักจะไม่พอที่จะป้องกันไม่ให้ CBT สูงขึ้นนะครับ เพราะมันไม่ได้ช่วยชดเชยความร้อนที่ร่างกายกักเก็บไว้จากการตอบสนองต่อ UF เลย
ค่ะ
ในทางตรงกันข้าม มันอาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงด้วยซ้ำ เพราะแทบไม่มีการระบายความร้อนผ่าน dialyzer เลยครับ
แล้วค่าที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่คะ ปัจจุบันมีคำแนะนำทั่วไปไหมคะ
ปัจจุบันค่า default หรือค่าเริ่มต้นที่ตั้งมาจากโรงงานในเครื่องไตเทียมส่วนใหญ่ มักจะอยู่ที่ 36.5 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ว่าคนไข้ฟอกเลือดมักมีอุณหภูมิต่ำกว่า 37 องศาครับ แต่แนวคิดที่ได้รับการยอมรับและมีหลักฐานสนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการใช้ cool dialysate หรือน้ำยาที่เย็นลงกว่านั้นอีกครับ
Cool dialysate นี่คือเย็นลงแค่ไหนคะ แล้วมันช่วยป้องกัน IDH ได้ยังไงคะ
มีการศึกษามาตั้งแต่ยุค 80 แล้วนะครับ พบว่าการใช้น้ำยาที่เย็นลงเช่นประมาณ 34 ถึง 35 องศาเนี่ย ช่วยให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดคงที่ขึ้น ลด IDH ได้จริง กลไกหลักๆ ก็คือ 1. ช่วยระบายความร้อนครับ น้ำยาที่เย็นกว่าเลือดจะทำหน้าที่เหมือนแผ่นประคบเย็น ดึงความร้อนส่วนเกินออกจากร่างกายผ่าน dialyzer โดยตรง ช่วยป้องกันไม่ให้ CBT สูงขึ้น
ค่ะ ช่วยดึงความร้อนออก
2 คือป้องกัน vasodilation ครับ เมื่อ CBT ไม่สูงก็ไม่ไปกระตุ้นให้หลอดเลือดผิวหนังขยายตัวเพื่อระบายความร้อน ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ความดันตก
อ๋อ ค่ะ
และ 3 คือส่งเสริม vasoconstriction ครับ การที่ร่างกายไม่ร้อนทำให้การตอบสนองด้วยการหดหลอดเลือดเพื่อสู้กับภาวะ hypovolemia จาก UF ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยรักษาความดันไว้ได้
ผลลัพธ์ชัดเจนแค่ไหนคะ มีงานวิจัยรองรับเยอะไหมคะเรื่องนี้
ชัดเจนมากครับ มี Meta Analysis ที่รวบรวมผลจากหลายการศึกษาเลย พบว่า Cool Dialysate ลดอุบัติการณ์ IDH ได้ถึง 70%เลยทีเดียวครับ
70%เลยเหรอคะ เยอะมาก
ใช่ครับ ส่วนเรื่องความเย็นที่เหมาะสม ปัจจุบันเชื่อว่าการตั้งให้ต่ำกว่า CBT ของคนไข้แค่ประมาณ 0.5 องศาเซลเซียส ก็เพียงพอที่จะได้ประโยชน์ในการป้องกัน IDH และก็ลดอาการไม่สบายตัว หรือรู้สึกหนาวที่เรียกว่า cold stress ของคนไข้ได้มากแล้วด้วยครับ
อ๋อ แค่ 0.5 องศาก็พอ
ครับ คนไข้ส่วนใหญ่มักจะรู้สึกสบายตัวหรือกระปรี้กระเปร่าขึ้นด้วยซ้ำครับ มีส่วนน้อยที่อาจจะรู้สึกหนาวบ้าง
แล้วมีข้อกังวลไหมคะ อย่างเช่น กลัวว่าน้ำยาเย็นจะทำให้ฟอกเลือดได้ไม่ดีพอ หรือว่าไปทำให้หลอดเลือดหดตัวจนเป็นอันตรายหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยครับ เรื่องประสิทธิภาพการฟอกเลือด หรือ adequacy เนี่ย เคยมีข้อกังวลว่า vasoconstriction อาจจะกักของเสียไว้ แต่การศึกษาต่างๆ รวมถึง systematic review สรุปว่า cool dialysate ไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพการฟอกเลือดลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอันตรายต่ออวัยวะอื่น ๆ จริง ๆ แล้ว IHDH หรือความดันตกซ้ำๆนี่แหละครับ ที่เป็นอันตรายมากกว่า แต่ Cool Dialysate กลับมีข้อมูลว่าอาจจะช่วยปกป้องหัวใจและสมองจากการขาดเลือดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดระหว่างฟอกเลือดได้ด้วยซ้ำครับ
งั้นก็ดูจะมีประโยชน์มากกว่าข้อเสียนะคะ แล้วคำที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่าง isothermal dialysis กับ thermoneutral dialysis สองอย่างนี้มันคืออะไรอะต่างกันยังไงคะ ฟังดูคล้ายกันมากเลยค่ะ
ครับ ต่างกันที่เป้าหมายครับ และสำคัญมากที่ต้องเข้าใจความต่างนี้ เริ่มที่ isothermic dialysis นะครับคำว่า iso แปลว่าเท่ากัน thermic คืออุณหภูมิ เป้าหมายของ isothermic คือ รักษาอุณหภูมิแกนกลางร่างกาย หรือ CBT ของคนไข้ ให้คงที่ตลอดการฟอกเลือด เครื่องจะคอยปรับอุณหภูมิน้ำยา หรือ T-dials ขึ้นลงเองตามความจำเป็น เพื่อไม่ให้ CBT เปลี่ยนไปจากค่าเริ่มต้นครับ
อ๋อ isothermic คือคุมอุณหภูมิคนไข้ให้เท่าเดิม
ใช่ครับ ส่วน thermoneutral dialysis คำว่า neutral คือเป็นกลาง เป้าหมายคือทำให้สมดุลความร้อนในวงจรนอกร่างกาย หรือ extracorporeal circuit เป็นกลาง หมายถึงพยายามทำให้ไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนสุทธิระหว่างเลือดกับน้ำยาในตัวกรอง dialyzer หรือพูดง่ายๆ คือทำให้ความร้อนเข้ากับความร้อนออกในวงจรเลือดนอกร่างกายมันเท่ากัน
ฟังดู thermoneutral ก็น่าจะดีนะคะ เพราะมันเป็นกลาง ไม่เพิ่มไม่ลดความร้อนในวงจร
นี่คือจุดที่มักเข้าใจผิดกันครับ การทำให้สมดุลความร้อนในวงจรนอกร่างกาย หรือ thermoneutral เนี่ย มักจะส่งผลให้อุณหภูมิแกนกลางร่างกายหรือ CBT ของคนไข้ค่อยๆ สูงขึ้นครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะถึงแม้จะไม่มีความร้อนเข้าออกสุทธิที่ตัวกรอง แต่ร่างกายของไข้เองยังคงผลิตและกักเก็บความร้อนจากภายในอยู่ จากเมตาบอลิซึมและ vasoconstriction ที่ตอบสนองต่อ UF ไงครับ แต่ความร้อนส่วนเกินนี้มันไม่ได้ถูกระบายออกไปทาง dialyzer อย่างมีประสิทธิภาพ CBT ก็เลยสูงขึ้น เพิ่มความเสี่ยง IDH อยู่ดี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่า isothermal ที่เน้นควบคุมอุณหภูมิคนไข้โดยตรง น่าจะเป็นเป้าหมายที่ดีกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ Isothermal dialysis จะเป็นการทำงานเชิงรุกกว่า คือเครื่องจะคอยตรวจจับว่า CBT คนไข้เริ่มจะสูงขึ้นไหม ถ้าเริ่มสูง เครื่องจะลดอุณหภูมิน้ำยาหรือ TDIL ลงโดยอัตโนมัติ เพื่อดึงความร้อนส่วนเกินนั้นออกไปทำให้ CBT คงที่อยู่ตลอดเวลา มีการศึกษาเปรียบเทียบชัดเจนนะครับ ว่า isothermal dialysis ลด IDH ได้ดีกว่า thermoneutral อย่างมีนัยยะสำคัญ และได้ผลใกล้เคียงกับการใช้ cool dialysate แบบตั้งค่าคงที่ แต่มีข้อดีคือมักจะเกิดอาการหนาวน้อยกว่า เพราะ T-dial จะค่อยๆ ปรับลดลงตามจริง ไม่ได้เย็นเท่ากันตลอดเวลาครับ
แล้วเราจะทำ isothermodialysis ได้ยังไงคะ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษไหมคะ
นี่แหละครับ ที่เทคโนโลยีอย่าง Blood Temperature Monitor หรือ BTM เข้ามามีบทบาทสำคัญ BTM เป็นโมดูลหรือส่วนเสริมในเครื่องไตเทียมบางรุ่นนะครับ เช่นของ Fresenius รุ่น 4008SH 5008 6008 มันจะมีเซ็นเซอร์คอยวัดอุณหภูมิเลือดในสายแดง หรือ T-art คือเลือดออกจากตัวคนไข้ และสายดำหรือ T-ven คือเลือดกลับเข้าตัวคนไข้อย่างต่อเนื่องและแม่นยำมากครับ
แล้ว BTM มันช่วยให้เกิด isothermal dialysis ได้ยังไงคะ เราต้องตั้งค่าอะไรบ้างคะ
BTM มีโหมดควบคุมอุณหภูมิหลักๆ 2 โหมดที่เราต้องรู้จักคือ 1 คือ Thermal Energy Control หรือ E-Control ครับ โหมดนี้คือการทำ Thermoneutral Dialysis ที่เราคุยกันตะกี้นี้เลย มันจะพยายามควบคุมสมดุลพลังงานความร้อนในวงจรนอกร่างกายให้เป็นกลาง เช่น ตั้งค่า Delta E เท่ากับ 0 กิโลจูลทับครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามักจะทำให้ CBT คนไข้สูงขึ้น ดังนั้นโหมด e-control นี้จึงไม่แนะนำให้ใช้เพื่อควบคุมอุณหภูมิร่างกายคนไข้โดยตรงครับ
โอเคค่ะ ไม่แนะนำ e-control
ใช่ครับ โหมดที่ 2 คือ Body Temperature Control หรือ T Control อันนี้แหละครับ คือการทำ isothermic dialysis เราจะตั้งค่าเป้าหมายว่าต้องการให้ CBT คนไข้คงที่อยู่ที่เท่าไหร่ ปกติคือตั้งให้เท่ากับค่าเริ่มต้น หรือ delta T เท่ากับ 0 องศาเซลเซียส จากนั้นเครื่องจะใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ คือ T-TAT กับ T-VEN มาคำนวณ CBT ปัจจุบัน แล้วปรับอุณหภูมิน้ำยาหรือ T-dial ขึ้นลงโดยอัตโนมัติตลอดเวลาเลยครับ เพื่อดึงให้ CBT กลับไปหาค่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เหมือนเป็นระบบ Biofeedback ครับ โหมด T-Control นี้จึงเป็นโหมดที่แนะนำให้ใช้เพื่อป้องกัน IDH ครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่า T-Control คือเป้าหมาย แต่ถ้าเครื่องที่หน่วยไตเราไม่มี BTM ล่ะคะ พอจะทำอะไรใกล้เคียงได้ไหมคะ
ก็อาจจะต้องใช้วิธี manual หน่อยครับ เช่นmanual isothermic ก็คือวัดอุณหภูมิคนไข้เป็นระยะระยะ อาจจะทางหูหรือทางปาก แล้วคอยปรับลด T-dial ด้วยมือเราเอง พยายามไม่ให้อุณหภูมิสูงขึ้นจากค่าเริ่มต้นมากนัก แต่วิธีนี้ก็ต้องอาศัยความใส่ใจ แล้วก็อาจจะไม่แม่นยำเท่าระบบอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ ก็ต้องคอยดูบ่อย
อีกวิธีคือลด T-dial เฉพาะช่วงหลังครับ อาจจะตั้ง T-dial ปกติในช่วงแรก แล้วค่อยปรับลดลงในช่วงครึ่งหลังของการฟอกเลือด ซึ่งเป็นช่วงที่ IDH มักจะเกิดบ่อย ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ พอเข้าใจแนวทางแล้วค่ะ เห็นว่า BTM นอกเหนือจะช่วยควบคุมอุณหภูมิแล้ว ยังใช้วัด recirculation ได้ด้วย อันนี้ทำยังไงคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ BTM สามารถใช้วัดเปอร์เซ็นต์ recirculation ได้ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า thermodilution หรือ thermodilution หลักการง่ายๆ คือ ขณะที่ BTM ทำงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็น T หรือ E control ก็ตาม เครื่องจะแกล้งเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำยาหรือ T dial อย่างรวดเร็วเป็นช่วงสั้นๆ ครับ อาจจะเย็นลงหรือร้อนขึ้นนิดหน่อย เขาเรียกว่าสร้าง temperature bolus
เหมือนหยดสีลงไปในเลือดอย่างที่คุณหมอว่าเมื่อกี้
คล้ายๆ แบบนั้นเลยครับ ก้อนอุณหภูมิหรือ bolus นี้ จะไหลไปกับเลือดในสายดำหรือ venous line เข้าสู่ตัวคนไข้ ถ้ามี recirculation เกิดขึ้นที่ access เลือดส่วนที่มี bolus นี้ก็จะไหลย้อนกลับมาเข้าสายแดง หรือ arterial line เกือบจะทันที เครื่องก็จะวัดสัญญาณ bolus ที่มันอ่อนลง ซึ่งกลับมาที่เซ็นเซอร์สายแดง แล้วคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ recirculation โดยเทียบกับสัญญาณเริ่มต้นที่สายดำครับ
แล้วเราจะแปลผลค่าเปอร์เซ็นต์ recirculation ที่ได้ยังไงคะ
ค่าที่ได้จาก BTM จะเป็น recirculation รวมนะครับ ทั้งจากในร่างกาย คือ cardiopulmonary recirculation และจาก access หรือ access recirculation การแปลผลคร่าวๆ คือ ถ้าได้น้อยกว่า 10% 10%ถือว่าปกตินะครับ มักจะเป็นแค่ cardiopulmonary recirculation
ค่ะ ต่ำกว่า 10 ปกติ
ถ้าได้มากกว่า 20% 20%อันนี้ถือว่าสูง น่าจะมีปัญหา access recirculation ร่วมด้วยแน่นอน ต้องไปหาสาเหตุครับ
สูงกว่า 20 คือมีปัญหาแน่
ใช่ครับ แต่ถ้าอยู่ระหว่าง 10-20%อันนี้เป็นค่าก้ำกึ่ง อาจจะเกิดจาก cardiopulmonary ที่สูง หรือว่ามี access recirculation ปนอยู่ก็ได้ครับ
แล้วถ้าได้ค่าก้ำกึ่ง 10-20%นี่จะแยกยังไงคะว่าเป็นจาก access หรือเปล่า
มีเทคนิคง่ายๆครับ คือให้ลองปรับ blood flow rate ขึ้น หรือลงสัก 100 ml per minute แล้ววัด recirculation ซ้ำดู
อ๋อ ลองปรับ blood flow
ใช่ครับ ถ้าค่าเปอร์เซ็นต์ recirculation เปลี่ยนไปน้อยมาก แสดงว่าน่าจะเป็นจาก cardiopulmonary เป็นหลัก แต่ถ้าค่าเปอร์เซ็นต์ recirculation เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ เช่น เปลี่ยนไปมากกว่า 10%จากค่าเดิม แสดงว่าน่าจะมี access recirculation ร่วมด้วยครับ
โอ้โห เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ ทั้งเรื่องควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็วัด recirculation ด้วย BTM ถ้าจะให้สรุปใจความสำคัญของการคุยกันวันนี้สำหรับพยาบาลไตเทียมควรจะจำอะไรเป็นพิเศษคะ
ครับ ข้อแรกเลยคือ ต้องตระหนักว่าการควบคุมอุณหภูมิร่างกายคนไข้ระหว่างฟอกเลือดเนี่ยสำคัญมาก เพราะมันกระทบโดยตรงกับความดันโลหิต และเสถียรภาพของระบบไหลเวียน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของ IDH ครับ ข้อ 2 คือ คนไข้ฟอกเลือดส่วนใหญ่ มักมีอุณหภูมิพื้นฐานต่ำกว่า 37 องศา ดังนั้นการตั้งน้ำยาที่ 37 หรือเท่ากับอุณหภูมิคนไข้ อาจทำให้ร่างกายร้อนขึ้น และเสี่ยงต่อ IDH มากขึ้นครับ
และแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดก็คือ การพยายามรักษาอุณหภูมิร่างกายคนไข้ให้คงที่ หรือ isothermic dialysis นะคะ ซึ่งทำได้โดยการใช้ cool dialysate อาจจะต่ำกว่า CBT คนไข้ประมาณ 0.5 องศา
หรือถ้ามีเครื่องมือก็คือใช้ BTM ในโหมด T-Control ซึ่งจะช่วยปรับ T-Dial อัตโนมัติ ป้องกันการสะสมความร้อน และลด IDH ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้คือการใส่ใจเรื่องอุณหภูมินี้ มันอาจจะไม่ได้ช่วยแค่ลด IDH เฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับ แต่การที่เราควบคุมให้ระบบไหลเวียนโลหิตคงที่ไม่เกิดความดันตกซ้ำๆทุกครั้งที่ฟอกเลือด มันอาจจะมีผลดีในระยะยาวต่ออวัยวะสำคัญอื่น ๆ ด้วย เช่น ลดภาระที่หัวใจต้องทำงานหนัก หรือช่วยปกป้องสมองจากการขาดเลือดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจเกิดขึ้นซ้ำๆ การควบคุมอุณหภูมิอย่างเหมาะสม อาจจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในการยกระดับ คุณภาพการดูแลและคุณภาพชีวิตของคนไข้ไตวายเรื้อรังในระยะยาวได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าศึกษาและพัฒนาต่อไปครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ค่ะ